สวัสดีครับทุกคนพบกับออกตะลอน story นะครับ วันนี้ก็ อีกเช่นเคยครับยังออกไปไหนไม่ได้ครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำอาหาร สูตรคนขี้เกียจทำง่ายๆเลย ก็คือ <sighs> เช้ามาก็หิว แต่ขี้เกียจทำอาหาร แต่ไม่ทำก็ ไม่มีอะไรให้กินก็แบบง่ายๆผมมีหมูสามชั้นอยู่ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดอยู่เนี่ย แค่นี้ครับ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนิดหน่อย มะนาว น้ำปลาแล้วก็มีเครื่องปรุงเล็กน้อยก็มีอยู่แค่นั้นครับ เดี๋ยว เราจะมาทำ หมูสามชั้นทอดน้ำปลากันนะครับ ก็หมูสามชั้นผมก็ได้ล้างมาแล้ว ซื้อมาก็ชิ้นเบ้อเริ่มเลยครับ ขั้นแรกเลยผมก็จะมาหั่นหมูก่อน หั่นหมูแล้วก็จะหมักหมูทิ้งไว้นะครับ ชิ้นใหญ่มากเลย หนาด้วย มีดโคตรคมเลย โอเคครับ ใส่ไว้แล้วก็ทำการ ใส่เครื่องปรุงหมัก น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ น้ำปลาสองช้อน พริกไทยครึ่งช้อนฮะ ต่อไปก็ขยำ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะหมัก ทิ้งไว้สักสิบนาทีครับ ตอนนี้ครบสิบนาทีแล้วครับ ต่อไปก็จะมาคลุกเคล้ากับแป้งข้าวโพดนะครับเดี๋ยวใส่แป้งข้าวโพดสัก สิบช้อน สิบช้อนพูน เก็บ ก็ คลุกเคล้า ให้ ทั่วแป้งเลยครับเอ้ยทั่วชิ้นหมูให้แป้งคลุกอยู่ทั่วชิ้นหมูเลย ต่อไปจะทำการทอดนะครับ ขั้นแรกก็ใส่น้ำมันก่อน ใส่เยอะๆเลยฮะน้ำมัน เพื่อให้มันท่วมหมู การใส่น้ำมันจนให้มันแบบทั่วหมูนี่ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อการทอดนะครับ หนึ่ง หมูติดกระทะไม่ไหม้ ความร้อนจะได้ทั่วชิ้นหมูนะครับ รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะใส่หมูเลยรอแป๊บหนึ่งตอนนี้น้ำมันน่าจะร้อนได้ที่นะครับต่อไปก็ใส่หมูเลยครับผม ชิ้นนี้หนานิดนึง ปรับไฟลดลงนิดนึงครับ รู้สึกว่าจะร้อนไปนิดนึง ถ้าไฟแรงเกินไปจะทำให้หมูไหม้นะครับ ก็ใช้ไฟประมาณกลางๆเกือบอ่อนนะครับ ก็คอยดูแล้วคอยกลับด้วยนะครับ สังเกตนะครับ น้ำมันจะไม่แตกกระจาย สาเหตุมาจาก การผสมแป้งโดยไม่ใส่น้ำนะครับ ถ้าใส่น้ำก็คือ หมูจะมีน้ำ น้ำจะทำให้น้ำมันแตกกระจายนะครับ แตกกระเด็นออก ถ้าเราไม่ใส่ไม่มีส่วนผสมของน้ำเลยในการผสมคลุกเคล้า การทอดก็จะ ปกติธรรมดาเรียบง่ายครับ น้ำมันจะไม่กระเด็น ถึงจะกระเด็นก็ไม่น่าจะกระเด็นมากครับ แต่ตั้งแต่ทอดมาเนี่ยยังไม่กระเด็นเลยนะครับ ไปช่วงรอหมูสุกนะครับ ก็จะ ทำน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มหมู ก็จะใส่น้ำปลา โอเคครับ เยอะหน่อย น้ำตาลนิดหนึ่งครับไม่ต้องเยอะ อันนี้น้ำ ก็ที่ใส่พอๆกับน้ำตาลก็คือผง ปรุงรสนิดหน่อย ใส่มะนาวสักลูกหนึ่งนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่สองลูกก็ได้ฮะ ถ้าชอบเปรี้ยวน้อยก็ ประมาณลูกหนึ่ง คนให้เข้ากัน ให้ละลายน้ำตาล ผงชูรสก็ให้ละลายเข้ากันครับ พริกป่นหนึ่งช้อนครับ ข้าวคั่วอีกหนึ่งช้อนพูนๆตามนี้ครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่หอมผักชี โอ้ยหล่น ช่างมัน ประมาณนี้ครับ แต่งกลิ่นให้หอมเฉยๆ ยอดแห่งความอร่อย ตอนนี้ก็ เหลืองกรอบ ใช้ได้แล้วครับ ผึ่งไว้ก่อน ให้มันสะเด็ดน้ำมันครับ พอดีไม่มีกระชอนนะผม ห้องผม ไม่ ไม่เคยใช้กระชอนนะ <laughs> ไม่ได้คิดว่ามันจะจำเป็นต้องใช้ มาทำอันนี้เอาต้องใช้แล้วแหละ แต่มันไม่มีก็ไม่รู้จะนั่นยังไงฮะ ชิ้นนี้หนานะครับเนี่ย แต่ก็ได้แล้วฮะ ผึ่งไว้สักพักครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ มาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไง ขั้นแรกเลยต้องหั่นดูก่อนครับ อู้สุดยอดครับ กรอบนอกนุ่มในครับ สุดยอดมาก โอ้ชิ้นนี้ยาวน่าเกลียดมากเลย ไม่คิดว่าตัวเองจะ ทำชิ้นหมูได้น่าเกลียดขนาดนี้ครับ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูครับ โอ้มาเห็นไหมเนี่ย อร่อยครับ เค็มข้างนอกนิดนึง มันได้ซึมเข้าเนื้อไปเยอะครับ เนื้อข้างในก็ยังออกหวานๆนิดๆ ข้างนอกออกเค็มๆ ข้างในหวานๆ อร่อยครับ สุดยอด เรียบร้อยครับ หั่นมาแล้วพร้อมกับน้ำจิ้ม คราวนี้จัดจานสวยนิดนึงฮะ <laughs> ไม่ ผักที่มาจัดก็มีต้นหอมกับผักชีที่เหลือนะครับเข้ามาใส่ จัดไปงั้นเลยครับ จะได้ดูสวยๆหน่อย ตอนนี้พร้อมทานนะครับ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา กับน้ำจิ้มรส เลิศของผม <laughs> แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆมา พร้อมกินแล้ว ตอนนี้หิวมากเลยครับ เดี๋ยวจัดการเริ่มเลย ชิ้นแรกก่อนครับ ชิ้นแรก เมื่อกี้กินชิมไปแล้ว อร่อยอยู่ครับ อื้อหือ ยอดอร่อย จริงๆเว้ยเรื่องผมไม่ใช่หวานเขาใส่สมันตามเลยเนาะเลยบอกว่า ข้าวเหนียวตามเขาไปดิ สุดยอดความอร่อย ต้องข้าวสวยร้อนนะ สุดยอดอร่อยมาก แล้วว่าทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะครับ ก็ขั้นตอนไม่ได้มีมาอะไรมากมาย ก็ แค่หมักหมูให้มันได้นะประมาณสิบนาทีก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็นำมาทอดทอดนานหน่อยใช้ไฟอ่อนๆ ก็เกือบอ่อนครับประมาณกลางๆจนเกือบอ่อนเลยนะครับ ค่อนข้างอ่อน ก็ ช่วงทอดก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง อดทนรอหน่อย ตามนั้น ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ครั้งต่อไปเราจะออกตะลอนไปไหน หรือว่าจะไปทำอะไรกินกันอีกก็ขอฝากทุกคนกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คราวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กรอบนอกนุ่มในได้ใจจริงๆ